สวัสดีค่ะ วันนี้คุณหมอมาเจาะเลือดนะคะให้กับป้าเปิ้ล
เออว่าคือให้ยัดโด ตัวอาตมา
เป็นกำลังใจให้กับป้าเปิ้ลนะคะ
มามุยเอง เราคิดว่ากันเลย
ไปทำถูกแล้ว ฟังนอน2 วัน
2 วันนอนที
นอนแล้วก็เอาออกนี่แหละถูกต้องเลย
เข้าไปข้างใน
อ๋อฟังมันเข้า
ครับ มันเข้าไปข้างในดูแล้ว มันอับด้วยเวลาเยี่ยวใส่ นั่นแหละผมมา เข้าไปมันกลัวแมลงวันจะเยี่ยวใส่มัน นั่นแหละ ไม่ กินน้ำก็ไม่ได้กลัวเขาเป่าใส่ขาเลย ถ้ากินได้ที่เรากินแล้วไม่เป็นนั่นแหละ
อะไรคะคุณหมอมาเจาะเลือดโอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเอามาเอาออกก่อนแล้วมาเอาออกก่อน หงุดหงิดแล้ว คนช่วยของเราหงุดหงิดแล้วฮะ ป้าแม่มาลัยทองค่ะ แม่มาลัยทองก็เจาะเลือดด้วยนะคะขอบคุณยานะคะ ยามาถึงแล้วนะ ยามาถึงแล้วนะคะขอบคุณคุณแม่อิสรีนะคะขอบคุณคุณแม่อิสรีนะคะ กับยานี่4 แพ็คนะคะ4 แพ็ค 4 แพ็ค 4 แพ็ค20 กระปุกนะคะมาถึงแล้วนะคะ แล้วก็ของคุณแม่ลานีด้วยนะคะของคุณแม่ลานี4 กระปุกนะคะ4 กระปุกนะคะขอบคุณคุณแม่ลานีนะคะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณเป็นอย่างสูง นะคะ ยาให้กับน้องช้าง ให้ยา เอาไว้ รักษาน้องช้างนะฉีดให้กับน้องช้าง ทางนู้นเขาเจาะเลือดกันนะคะได้ยินเสียงดังเขาเจาะเลือดกัน เจาะเลือดแม่มาลัยทองนะคะ เป็นยังไง หนูใกล้จะหายแล้วค่ะ คนเก่งใกล้จะหายแล้วนะคะ ขอบคุณพรมเนาะ พรมจากคุณแม่เจนนะคะจากคุณพี่เจน ด้วยนะคะตอนนี้คุณหมอไม่ให้เอา ฟางข้าวนะฟางข้าวที่ไว้รองพื้นให้ป้าเปิ้ล รู้สึกว่าไอตัวฟางข้าวมันจะเข้าไปในซอกนะในซอกแผล ก็เลยต้อง เอา ต้องเอาออก ต้องเอาออก ต้องเอาออกนะคะ ก็เอาพรมนี่แหละค่ะ เอา ป้านไปใส่นอนอมาเอาออกเด้อนางบ่ นางไม่โอเคนะคะ มา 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 มัน มายืนพรมแล้วลูก มายืนพรมเร็วเร็วเร็วเนี่ย พรมจากพี่เจนนะคะ พรมจากคุณพี่เจน โอ้ย คุณหมอก็ได้ปรึกษากับคุณหมอนะคะ ว่ายังตัดไม่ได้นะคะ เพราะว่าเนื้อยังไม่สร้างขึ้นมานะคะ เนื้อเป็นเนื้อบางๆ ยังไม่สร้างขึ้นมานะ ก็เลยต้องอยู่อย่างนี้ไปก่อน พื้นเท้านะ ต้องดูแลไปก่อน ดูแลกันแบบยาวๆเลยค่ะ คุณหมอบอก นะคะ คุณแม่ๆเห็นไหมคะ เพราะว่าเขากว่าเขาจะสร้างขึ้นมาเนาะ ดู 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 กว่าเขาจะสร้างขึ้นมาก็ใช้เวลานานพอสมควรนะ เอาให้เพิ่นได้หวาจักมัด เพิ่นก็อยากกินหญ้าอ่อนน่ะเนาะ